อ้าว สบายดีทุกคนนอกในไทยลาว สวัสดีครับ มาพบพ้อกับบ่าวลาว มื้อนี้อยู่ช่วงแถวอำเภอปากช่องเนาะ บ่รู้ว่าเป็นเส้น บ่มีหมายเลขพี่น้อง เป็นตามทางตามหมู่บ้าน ลัดเลาะป่าเขา ตามหมู่บ้านครับ ลัดไปเรื่อย ไปเข้าไปทางเขาใหญ่ก็ได้ครับ ออกไปทางแดรี่โฮมก็ได้พี่น้อง ทุกคนครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศถนนชนบทของเมืองไทยที่บ่มีหมายเลข น่าจะเป็นของ อบต. หรือของเทศบาลก็บ่แน่ใจเนาะ เราก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าบ่มีป้ายเขียนบอกเลยพี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ทุกคนครับ สวยงาม ทางซ้ายทางขวาคือเป็นไร่ของชาวบ้านที่ทำมาหากินเนาะ บรรยากาศที่สวยงามพี่น้องครับ ฝนตก ฟ้าครึ้มมืด มาถืก บ่ถืกมื้อพี่น้องเอ๋ย มาบ่ถืกมื้อ ฝนตกค่ำ บรรยากาศอาจสิครึ้มๆ ฟ้าสิบ่แจ้ง แนมบ่เห็นบรรยากาศดีปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ โอ้ย พี่น้องครับ นี่ทางคือทางลัดเลาะไปทางตามหมู่บ้านพี่น้อง ทางมุ่งหน้าจะไปสู่หมู่บ้านเขาวงเนาะ หมู่บ้านเขาวง บ่รู้ตำบลอิหยังเนาะพี่น้อง ตำบลพญาเย็นบ่หรือจั่งใด อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นี่คือเข้าป่าเข้าสวนพี่น้องครับ ลัดเลาะตามหมู่บ้าน ไปเบิ่งบรรยากาศ ตามไร่ตามสวน ตามหมู่บ้านต่างๆ ที่ชุมชนของเมืองไทยเพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นเฮ็ดแบบใดให้บ้านเมืองสาธารณูปโภค มีความระเบียบ มีความสวยงามครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ อาจจะบ่เคยเห็นมาบ่อยนะครับพี่น้อง เห็นงามๆ บ่าวลาวก็อดใจบ่ได้ที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกคน นี่คือเมือง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โอ้ย นครราชสีมา นี่ทางคอนกรีตพี่น้อง มันสิออกเหลืองๆ ไงเนาะ มันสิเปื้อนขี้ดินนะ ฝน หน้าฝนเนาะพี่น้อง รถแล่นมาก็เปื้อนนะครับ บ่แม่นทางลูกรังเดะนี่ หาทางลูกรังน่ะหาบ่เห็นพี่น้องครับ แต่มื้อนี้ที่มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสังเกตบ่ นี่ครับ ถังสีน้ำเงิน เป็นถังขยะครับ มีทุกหน้าบ้านครับ มีทุกหลังคาพี่น้องครับ นี่คือสาธารณูปโภคของเมืองไทย หรือว่าการรักษาความสะอาด การเป็นระเบียบเรียบร้อย การมีระเบียบของการทิ้งขยะครับ จะมีทุกหมู่บ้าน สังเกตว่า ต่างจังหวัด ต่างชนบท ตามชนบทนะครับ จะเห็นได้ว่ามีถังขยะตั้งอยู่เรียงรายตามถนน ตามหน้าบ้านของแต่ละคนครับ นี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีพี่น้อง อยากมีบ่ อยากมีแบบนี้บ่ครับ ผมคิดว่าทาง สปป.ลาว เราก็อยากมีจั่งซี้คือกันล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นระเบียบเนาะ มีความเป็นระเบียบ แล้วก็เป็น หรือว่าฝึกให้ประชาชนได้ถิ่มขยะถูกหม้องครับ เป็นสาธารณูปโภคที่ดี ให้กับประชาชนนำ ถือว่าบ้านเมืองสะอาด แล้วก็ดูสวยงาม บ่มีขี้เหงื่อ บ่มีขยะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ โอ้ เขาปลูกต้นแก้วมังกรพี่น้อง ทางซ้ายมือ นี่คือตามชนบทนะครับ จะเห็นได้ว่าถังขยะตั้งเรียงราย ตามสถานที่ต่างๆ บ่ว่าสิเป็นหน้าบ้าน บ่ว่าสิเป็นสวน นี่ครับ ทุกหม่อง ทุกบ่อน ถือว่า เอามาจุดนี้ก็สิ เดี๋ยวบ่าวลาวสิเลี้ยวซ้ายไปเบิ่งทีหนึ่งตามถนนหนทางในหมู่บ้านครับ ให้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวยงามนำ ช่วงฝนตกครึ้มมืดครับ ไปตามหาทางลูกรังก็บ่เห็นมี มีแต่คอนกรีตกับลาดยางพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ขนาดบ่มีบ้านคนก็ยังมีถังขยะพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดอีหลี การจัดระเบียบสังคมที่ดีครับ จัดระเบียบชุมชน จัดระเบียบของผู้คนที่สัญจรไปมา เขาบ่ถิ่มขยะครับ คันสิถิ่มก็ถิ่มลงถังพี่น้อง นี่ครับทุกคนครับ โอ้ย บรรยากาศหม่องนี้แหม เห็นวิวภูเขา เห็นวิวบ้านเขาสร้างติดถนน เป็นความที่แบบสวยงาม เข้ากับวิวธรรมชาติข้างทาง เป็นสวนของชาวบ้านครับ แต่ถนนช่วงนี้ก็สิเปื้อนแหน่เด้อ ขี้ตมขี้เลนครับ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ รถเขาก็เข้าไร่เข้าสวน ก็เลยขึ้นมาแล่นบนทาง ก็ทำเป็นเปื้อนครับ เปื้อนขี้ดินครับ สลับสับเปลี่ยนคอนกรีตกับลาดยางพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลี้ยวเข้าไปแบบซอยตันแบบหมู่บ้าน เข้าไปเลิกๆ นี่ครับพี่น้อง นี่เป็นทางคอนกรีตเด้นี่ เขาปลูกมัน โอ้ บรรยากาศสวยงามพี่น้องครับ มีบ้านหลังเดียวโคโล อู้ แนมเห็นไกลๆ พี่น้อง ก็ยังมีเสาไฟ ก็ยังมีถนนหนทางเข้าถึงเข้าฮอดครับ สุดยอดอีหลี นี่คือเมืองไทย ความพัฒนา ความเจริญของชนบทของประเทศไทยครับ ต่างจังหวัดของไทย บ่ว่าสิชนบท หรือออกมาจากหมู่บ้านเลิกๆ เข้าไปในป่า ก็ย่อมมีหนทางคอนกรีต คอนกรีตแล้วก็มีเสาไฟฟ้าพี่น้อง นี่บ้านหลังนี้คือว่ามีอยู่หลังเดียวโคโลพี่น้อง ตรงไปหั้นก็ซอย น่าจะเป็นซอยตันนะครับ เพราะว่ามันสุดภูเขาเนาะ ก็บ่มีหยังแหละ แต่บ่าวลาวสิพาขี่ไปเบิ่ง โอ้ มักธรรมชาติแฮง เป็นตาอยู่ครับ นี่ก็เป็นไร่เป็นสวนของชาวบ้านครับ ก็สุดทาง ขนาดทางซ้ายไปพุ้นก็ยังเป็นลาดยาง เป็นทางตันก็กลับรถก่อนพี่น้อง กลับมา ทางลูกรังก็บ่มีสักเส้นพี่น้อง เป็นทางคอนกรีตครับ ถือว่ามีความสวยงาม บรรยากาศได้สุดยอดอีหลีพี่น้องครับ โอ้ย มาอยู่จั่งซี้คือสิสบายหูสบายตาเนาะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน ได้ชมบรรยากาศ พี่น้อง โอ้ย ถนนคอนกรีต นี่ถือว่าในชนบทแบบออกมาห่างหมู่บ้านพี่น้อง เป็นทางแคบๆ ครับ เป็นทางแคบๆ ก็ยังมีคอนกรีตพี่น้อง ทุกคนครับ บ่าวลาวก็สิเลี้ยว มาถึง <coughs> ฮอดนี่ก็ผ่านหมู่บ้าน เดี๋ยวบ่าวลาวสิขอตัวลา คลิปนี้ก็ถือว่าถ่ายได้ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าก็สิไปรับเขาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า หม่องใดงามๆ สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องทุกคนได้รับชมกันอีกครับ สบายดี สวัสดีครับ